อ๋อ ดีนี่มันที่ไหนเนี่ย เฮ้ย ลองเอาขวดนี้ รู้สึก รีบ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 ปิดดิ มันเห็น อ้าย คืนที่สอง ไอ้แก่ เมื่อสากกระเบืองเอาไว้ตำส้มตำไม่ได้เอาไว้ตีหัวคนอื่นไอ้บ้า มึงอยู่ไหนวะ ไปตรงนั้นดีกว่า หนีดิ หนีหนีหนี เฮ้ยปืนปืนปืน คืออะไรกด เออ ตัวเชี่ยนี่คืออะไรวะ แล้วไอหมีเยลลี่แบร์ด้วย มันอยู่ไหมวะ อือหือ ว่าไอ้ไอ้แก่แก่ ไอ้แก่แก่ โอ้ยโฆษณาว่ะ จบเล่นใหม่โฆษณาเด้ง ไม่สนละไม่อยากพากเว้ย แก่ ไอ้แก่เอาสากกระเบือมาตีหัว อืม เฮ้ยเนี่ยมัน ไอ้ที่หมุน หนีเลยกัน กลัวยายไอ้ไอ้แก่ อืม โอ๊ย มันทำไงวะ มันไปไหนวะ กูรีบหนีแล้วโอ้โหบ้านไอ้แก่นี้เนี่ย ตกปลาเร็วบอมชิกบอมชิกบอมชิชิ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 บอมชิกบอมชิกบอมเฮ้ยหมอนเลย เฮ้ยหมอนข้างเอามาทำเปี้ยเลย นี้นี้เดี๋ยวเดี๋ยวอีกแก่มา สวยแล้วไงวะ หวังว่ามันไม่อยู่นะ มาแล้ว แหมวางกับดักเนาะ นี่นี่ มันจะไปยังวะ ปิดปิด บายบายไอ้แก่ มีสองทางเลย เรียบร้อยสลบมึง ปิดก่อนปิดก่อน เออ ใส่แล้วก็ขาดน็อต อุ๊ย กับดักกูโดนดีกว่า เฮ้ย พี่เต้เอไฟเยอร์ พี่เต้ ผม เอฟ ซี พี่เต้ ราชาแตงโม ขอโทษนะพี่เต้ บ๊ายบาย อืม เฮ้ย กุญแจอะไร หวังว่าไอ้แก่ไม่ได้ตามมานะ อันนี้เปิดไม่ได้ หรือว่าเปิดกุญแจด้านบน ไอ้แก่ ไอ้แก่ เอ้ย กูใช้ได้ต่อไหมเนี่ย เก๋มาแล้ว มัน อืมอืมอืม ตายไปซะ บ๊ายบาย ขอให้สนุก จะไปทางรถดีไหม เฮ้ย นี่ไง ปิดประตู อันนี้คือกับดักเอาไว้ ชนะคุณยาย
ก็ไม่ต่อยหรอกถ้าพวกกันกูเลี้ยงเบียร์ขวดเดียว
เฮ้ย เกือบแล้วมั้ง บ๊ายบายไอ้ยายเป็ด ไปดีกว่า เฮ้ยรูปภาพยายเนี่ย ไม่เจอ เหลืออีกสองรูมมั้ง เอ้ยเอ้ยไอ้แก่มาไอ้แก่มา
เจมเล่นเราบอกเปล่า
เดี๋ยวเล่น อืม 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 โอ้ย
เล่นอะไร
วันนี้ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่นะ